ข้อมูลทั้งหมดนะครับมาจากเพจอาเซียนมองไทยนะครับเขมรการละครนะครับขับรถส่วนตัว ออกจากบ้านเปลยจันทร์นะครับเพื่อมาขึ้นรถ ambulance โอ้โห นำส่งโรงพยาบาลอีกทีนะครับ พอมาถึงโรงพยาบาลนอนยิ้มมีความสุขนะครับ ว่าแต่ทำไมไม่ขับรถให้ถึงโรงพยาบาลตั้งแต่แรกนะครับนะครับก็ดูฮะ <coughs> การละครนะเนาะนะครับแหมโอ้ยตอนแรกโดน ลิงยุงนะครับปึ้งโอ้ยขับรถไป แต่ขับไม่ไหวนะครับพอถึงโรงพยาบาลนอนยิ้มนะครับนี่คือคนได้รับบาดเจ็บเนอะนะฮะ การละครจริงๆประเทศนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วรู้สึกยังไงฮะผมนี่รู้สึกแบบ หลายๆรูปก็คือแบบตอนที่เขาลิงยุงกันในแถบชายแดนนะวิ่งยิ้มกันตุ๊กตุ๊กตุ๊กบอกว่าไทยบุกแล้วไทยบุกแล้วก็วิ่งยิ้มกันมีความสุขเหมือนเด็ก <laughs> ไล่จับกันนะครับเหมือนเด็กเล่นกันนะครับนะแล้วก็ถ่ายคลิปออกมาให้ชาวโลกดูนะครับว่านี่ไงไหนเพื่อนดูรูปนี้นะครับเนี่ย นี่คือได้รับบาดเจ็บนะครับ ยิ้มโอ้โหเป็นไงหน้าตาโอ้โหเว้ยไม่ต้องเดินเองนะมีเพื่อนพยุงให้นะครับอาจจะฉากให้เหมือนหน่อยนะครับ นะครับ แล้วชาวโลกก็จะต้องเชื่อมันด้วยนะครับอันวาแม่งก็เชื่อนะครับ อันวาไม่ นะ ไม่เป็นไรเราเคลียร์กันได้นะครับดูคือทำแต่เรื่องเหี้ยๆเงี้ยดูไอ้นี่เขาก็นอนยิ้มดูนะฮะ ดูสภาพนอนยิ้มแบบอ๋อ เสร็จแล้วงานกูนะครับเดี๋ยวกลับไปก็รับตังค์นะครับสบายๆชิวๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่ะ เรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะครับได้เป็นคอมเมนต์คนไทยน่าจะได้ใจกว่านะครับไปทางฝั่งนู้นมันก็ เลยคอมเมนต์ไปเทไปในทางเดียวกันเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะครับคือมันดูละครที่แบบไม่อินแล้วมัน เขาเรียกว่ามันก็เชื่อนะครับ มันบอกว่าผู้นำมันบอกว่าอะไรมันก็เชื่อนะครับอ่ะ เริ่มคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์แรกบอกว่า ปู่ทรัมป์และอันวาสองคนแรกเชื่อแน่นอนผมก็ว่ามันเชื่อนะครับเรื่องโง่ๆเงี้ยมันเชื่อนะครับบอกพวกกินหญ้า แล้วก็พวกกินหญ้าพวกกันทำอะไรมันก็เชื่อค่ะใช่ครับ เขาไม่ได้เชื่อแต่เขาบอกผลประโยชน์ใช่ครับมันมีผลประโยชน์ติดต่อกันนะครับทางมาเลเขาก็มีผลประโยชน์อยู่นะครับ ไอตัวดีเนี่ยคนกลางเนี่ยมันที่ไม่เป็นกลางเนี่ยนะครับแล้วเชื่อใครไม่เชื่อไม่เชื่อเขมรนะครับเดี๋ยวสักวันมันก็หักหลังเอานะครับเราก็เล่นกันเป็นทีมเลยนะเมนนะครับคนเจ็บแอบยิ้มนะครับ <laughs> หน้าด้านมาก การละครที่สุดนะครับ คอมเมนต์ไทยนี่ถล่มไป 600-700 แล้วนะครับแชร์อีกเยอะเลยนะครับ <laughs> วันนี้มาด่า ไอเวน <laughs> ไอเขาไม่ด่าไอเขาด่าไอนะครับ เข็มขัดนิรภัยไปยันแผลไม่เจ็บเหรอพี่นะครับ ขับรถแบกแผลมาตั้งนานนะครับมาให้ ambulance รับโธ่นะครับพอ ambulance รับถึงโรงพยาบาลนอนยิ้มนะครับ <laughs> บอกไม่เจ็บครับแผลปลอมๆนะครับ สายรัดไว้ห้ามเลือดอ๋อ <laughs> โดนยิงขนาดนั้นยังคิดจะใส่หมวกใส่แว่นอีกเนาะอ้าวพี่มันต้องคีปลุกนะครับ <laughs> มึงโดนยิงมึงมีเวลาใส่แว่น <laughs> กันแดดใส่หมวกกูปัญญาอ่อนจริงๆนะครับ ยังมีหลายประเทศเชื่อนะครับนะครับประเทศเรานะเขายังกินเจอยู่เขายังกินหญ้าอยู่นะครับ เขาอาจจะไม่ได้กินข้าวใช่ครับไม่แปลกหรอกครับ ฟิลเราเลื่อนดูข่าวต่างประเทศนะครับแปลภาษาอ่าน เข้าใจผิด อ๋อสร้างความเข้าใจผิดนะครับนิดหน่อยเขาเชื่อสมองเขา ได้รับการพัฒนาน้อยนะครับสแกมเมอร์ยังมีต่อไปใช่ครับ มันเป็น DNA ของคนชาตินี้จริงๆครับชอบทำเรื่องแบบนี้นะครับมันไม่ละอายแก่ใจนะ ฮุนเซนนี้มัน ระดับแบบโคตรเฮียเลยนะครับ ต้องการจะกลบเกลื่อนเรื่องของตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้นะครับสร้างข่าวใหม่มาเอาชีวิตของคนเป็นเรื่องล้อเล่นเพื่อรักษาอำนาจก็ โอ้โหไม่ไหวนะครับ ต่อมา แต่ว่า อ๋อเขมรเขามาด่าครับบอกว่า คนประเทศสยามเนี่ยมันไม่ใช่คนนะครับมันเป็นสัตว์ป่านะครับมือชอบทำลายบ้านเมืองกัมพูชาชอบเขียนข่าวปลอมนะครับเพื่อโกหกคนไทยนะครับนะครับเขาเข้ามาด่านะครับ บอกโอ้ยคนไทยก็มาสวน ถูกใจมากเลยครับคนกัมพูชาเนี่ยไม่โกหกเลยนะครับ DNA มันเนี่ยเป็นกันทุกคน DNA มีแต่ความทอแลนะครับของคนกัมพูชาเนี่ยนะครับจะให้ต่างชาติเขาเชื่อได้ยังไงนะครับ เพราะว่ารักชาติจริงๆใครจะว่าไงรักชาติตนเองไว้ก่อนนะครับนะครับเขาก็เรื่องเฮียเขาก็ทำนะครับ ต่อมาครับ <laughs> วินมอไซค์ไปถือกระปุกน้ำเกลือ <laughs> ประเทศนี้เขาต้องมีอะไรกระปุกน้ำเกลือมีอะไรต้องแบบว่าต้องห้อยกระปุกน้ำเกลือไว้ก่อนอ่ะเพื่อจะได้รู้ว่ากูเจ็บป่วยนะครับ บางทีก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ คนโดนยิง เดี๋ยวว่าแต่ขับรถเลยครับแค่ขยับตัวก็จะตายห่าอยู่แล้วครับใช่ครับ ไม่งั้นจะมีคำว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วครับมึงโดนลิงยุงมาขนาดนั้นนะครับโอ้ยขับรถก็ไม่ได้คนก็นอนอยู่กับที่ร้อยคนมาช่วยนี่โอ้ขับรถ จะถึงที่อยู่แล้วนะครับ ให้ ambulance มารับโธ่นะครับ ต้องไม่อายคนก็อายหมาเพื่อโอ้ยประเทศนี้มันไม่อายหมาเจิมจับกินแล้วนะครับ พวกนรกนะครับ บอก โอ้ยอายแทนหมาใช่ครับมันเจอหมามันจับกินในพวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันเยอะนะครับ มันเป็นพวกลวงโลกจริงๆครับใช่ครับ ดูคนที่รับบาดเจ็บนอนบนเตียงคนไข้มันยิ้มนะครับแหมแผ่นดินนี่หมอมันเก่งจริงๆนะครับไม่รู้ไม่ฉีดยาอะไรเข้าไปเคลิ้มเลยนะครับ วางแผนให้ไทยโดนกับดักนะครับตอแหลมากนะครับประเทศ อัปรีนะครับมึงได้ออสการ์เลยนะครับ นะครับ ถ้าโดน M16 เข้าท้องมึงไม่มีทางขับรถโอ้ใช่ครับ มันโอ้ยพิษบาดแผลเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ตุยแล้วครับเลือดไหลออกแล้วนะครับ นะครับแบบ คิดว่าคนอื่นเขาเป็นควายไงครับนะครับ ประเทศนี้ ตอแหลทั้งประเทศเลยนะมึงนะครับนะครับ จะให้มันตุยจริงๆใช่ไหมใช่ครับ สรุปสุดท้ายไปโรงพยาบาลว่าไม่มีคนบาดเจ็บหนักนะครับข่าวที่ออกมาล่าสุดนะครับก็ ไม่รู้เขาจะคุยกันยังไงไม่รู้ไปเคลียร์กันยังไงให้ข่าวไม่ตรงกันสักที่นะครับก็ประมาณนี้กันเพื่อนๆครับก็การแสดงละครที่มันไม่สมจริงอย่างนี้มันก็นะตบตาใครไม่ได้หรอกครับนอกจากคนที่โง่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้กันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ